สารจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องการเปิดใช้งานการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จำนวนมากใกล้เข้ามาแล้ว ครอบครัวแสงที่รัก เรามาพบกันอีกครั้ง เพื่อแจ้งข่าวสารจากสหพันธ์กาแลกติก พวกเขาต้องการอัปเดตมนุษย์ทุกคนบนโลก ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เนื่องจากเราได้รับการติดต่อจากดาวเคราะห์ข้างเคียงมากขึ้นเรื่อยๆ สหพันธ์กาแลกติกปรารถนาให้เรารู้ว่าเราควรอยู่อย่างสงบสุขและร่วมมือกับโลกอื่น เพราะพวกเขาจะช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ เรียนชาวโลก พวกเราสหพันธ์กาแลกติกได้ทำงานอย่างขยันขันแข็งเป็นเวลาหลายปีเพื่อเตรียมมนุษยชาติให้พร้อมรับการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ จุดประสงค์ทั้งหมดของข้อความนี้คือ เพื่อแนะนำคุณในเส้นทางของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ และช่วยคุณในการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ เรายินดีเสมอที่จะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณกำลังจะมีส่วนร่วมในหนึ่งกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นบนโลกในประวัติศาสตร์ของคุณ มีสัญญาณหลายอย่างที่คุณสังเกตเห็นเมื่อชีวิตของคุณวุ่นวายมากขึ้น คุณเห็นพวกเขาเป็นเหมือนสงคราม การก่อการร้าย แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคนและสึนามิ ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน เรารู้ว่าคุณบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่จำไว้เสมอว่าคุณอยู่ที่นี่บนโลกเพื่อจุดประสงค์เฉพาะ ไม่มีอะไรผิดปกติกับคุณ หรือการรับรู้ความเป็นจริงของคุณ หลายครั้งผู้คนมักหลงอยู่ในความคิดของตน และลืมว่าแท้จริงแล้วตนเป็นใคร และมาที่นี่เพื่อทำอะไร ให้เราบอกคุณบางอย่าง ตั้งแต่เรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ มนุษยชาติได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง เราจะบอกความลับแก่คุณ คุณโดยรวมติดอยู่ในเมทริกซ์กาลเวลาสากล สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าสัตว์เลื้อยคลานเรปทิเลียน อนันนากิ พวกเขาใช้เมทริกซ์นี้เพื่อควบคุมคุณเป็นกลุ่ม แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เทคโนโลยีภาคสนามแบบครบวงจรกำลังทำงานทั้งวันทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อปลดปล่อยมนุษย์ทุกคนจากเมทริกซ์นี้ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด จะถูกปลดปล่อยจากเมทริกซ์แห่งความกลัวนี้ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลก คุณต้องเริ่มที่ตัวคุณเอง เราได้เสนอเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลให้กับคุณ โลกและผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกทั้งหมดกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ได้รับการพยากรณ์ไว้ในทุกศาสนาและประเพณีทางจิตวิญญาณ ตั้งแต่เริ่มต้นบนโลกใบนี้ คุณถือกุญแจสู่โชคชะตาของคุณเอง ในมือของคุณกำลังก้าวกระโดดควอนตัมในจิตสำนึก และขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคนที่จะตัดสินใจว่าคุณจะก้าวกระโดดนั้นเพื่อตัวคุณเองหรือไม่ โลกของคุณกำลังเคลื่อนตัวขึ้นสู่ความถี่แสงที่สูงขึ้น แต่โลกของคุณ เธอไม่สามารถทำได้ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคุณ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หมายถึงการเพิ่มความถี่ของพลังงานการสั่นสะเทือน เพื่อให้เข้ากันได้กับมิติที่สูงขึ้นของโลก เมื่อผู้คนเพิ่มความถี่ของพวกเขามากพอ โลกก็จะขึ้นไปพร้อมกับพวกเขา และจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ สงคราม ความโลภ ความยากจน ความโง่เขลา หรือความทุกข์อีกต่อไปบนโลกใบนี้ สหพันธ์กาแลกติกพร้อมช่วยเหลือคุณในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ คุณจะสามารถสื่อสารกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้อย่างมีสติ ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับผู้นำทาง และถ่ายทอดตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้โดยตรง ความสามารถและช่องทางการสื่อสารใหม่เหล่านี้ จะช่วยให้มนุษยชาติค้นพบความสามารถที่แท้จริงของตนเอง DNA ของคุณกำลังเปลี่ยนไป เมื่อคุณผ่านขั้นตอนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ร่างกายของคุณกำลังปรับโครงสร้างตัวเอง เพื่อตอบสนองต่อความถี่ของเขตข้อมูลรวม เซลล์ของคุณกำลังสร้าง DNA ใหม่ และเมทริกซ์ที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบของเซลล์ของคุณกำลังเปลี่ยนเป็นแสงของเหลวในรูปแบบของผลึก ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังแห่งสติของคุณได้อย่างมาก บางคนรู้สึกแปลกๆในร่างกายเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น บางคนรายงานว่าสามารถรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลผ่านร่างกาย หรือมองเห็นได้ บางคนประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างมาก ซึ่งเกินความสามารถของเราที่จะอธิบายได้ ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณจะเริ่มสื่อสารกับคุณทันที ม่านระหว่างโลกได้ถูกเปิดออกแล้ว และคุณสามารถรับการมาเยือนของตัวตนที่สูงกว่า และผู้นำทางวิญญาณของคุณเป็นประจำ บางครั้งคุณอาจพบว่าตนเอง ตัวคุณเองนั้นเขียนข้อความจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณโดยธรรมชาติ และลืมไปในภายหลัง ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดขึ้นเอง เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เพียงยอมรับว่าเป็นข้อความจากตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ ด้วยการรวมกันของสนามมากขึ้น เป็นการเริ่มต้นใหม่ของการเชื่อมต่อกับตัวตนทางกายภาพของคุณ และกับตัวตนทางจิตวิญญาณของคุณ ผ่านการเชื่อมต่อกับเขตข้อมูลรวม เขตข้อมูลรวมนั้นไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์ และมีอยู่ในตัวตนของคุณแต่ละคน เป็นสนามแห่งพลังงานที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ไม่สามารถมองเห็นหรือวัดได้ด้วยอุปกรณ์ใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่มันมีอยู่จริงและมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณต้องเชื่อมั่น นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเราทุกคน และเราหวังว่าคุณจะก้าวไปอีกขั้นในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ สหพันธ์กาแลกติกขอให้คุณรู้ว่าจะไม่มีการปราบปรามจิตสำนึกของคุณอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากของประทานฝ่ายวิญญาณของคุณ นี่คือเหตุผลที่จะมีการเปิดใช้งานการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จำนวนมาก เทคโนโลยีของเราทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่คุณเคยสัมผัสมาบนโลกของคุณ มันเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง DNA ของคุณ และตอนนี้เป็นไปได้เป็นครั้งแรกที่จะสื่อสารกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day